นี่ไม่ใช่สวนผัก แต่นี่เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งในประเทศจีน ชื่อว่าหมู่บ้านหูโต้ว ตั้งอยู่บนเกาะเสิงซานมณฑลเจ้อเจียง หมู่บ้านแห่งนี้เคยเป็นหมู่บ้านชาวประมงนะครับ เมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วยังมีคนอาศัยอยู่ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีอาศัยอยู่แล้ว เป็นเพราะว่าการติดต่อกับโลกภายนอกเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากไม่มีถนนไปถึง ผู้คนเลยย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะ ปล่อยให้หมู่บ้านปกคลุมไปด้วยต้นไม้ และก็ปกคลุมไปด้วยไม้เลื้อยต่างๆนะก็ดูเป็นความสวยงามแปลกตา เป็นจุดชมวิวของนักท่องเที่ยวที่จะแวะเวียนเข้ามา แต่มีข้อแม้ว่าเวลาไปเที่ยวแล้ว อย่ากลัวผีนะครับ